ว่ากันว่าในป่าต้องสาปมีสมุนไพรวิเศษซ่อนอยู่ ชื่อราตรีทมิฬ ใครได้ครอบครองจะมีพลังเวทมหาศาล ข้าตามหาราตรีทมิฬมานาน เพื่อใช้มันโจมตีป้อมปราการแห่งแสง เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น ข้าหันไปเจอกับนักเวทชุดดำ ราตรีทมิฬ ข้าก็ต้องการมัน การต่อสู้เริ่มขึ้น เวทมนต์ปะทะกัน แสงสีม่วงและเขียวสาดส่อง ราตรีทมิฬเรืองแสง ข้าคว้ามันได้ พลังไหลบ่าเข้าสู่ร่าง ข้าก้าวไปข้างหน้า มุ่งหน้าสู่ป้อมปราการแห่งแสง ด้วยพลังแห่งราตรีทมิฬ ป้อมปราการจะต้องพังพินาศ เตรียมตัวพบกับหายนะ